สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับnee kaew ayng เหมือนเดิมเลยครับ มาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้พี่แก้วด้วยนะครับทุกคน โอเค วันนี้นะครับผมกิจกรรมนี้พี่แก้วรอตั้งแต่เมื่อคืนนะวิหคเพลงสวรรค์นะครับผมเป็นเรียกว่าอะไรอ่ะ เหมือนเทพนกฟินิกซ์เหรอเงี้ยเหรออ๋อประมาณนี้นะครับผมซึ่งกิจกรรมนี้มาตอนเช้านะคะ แล้วก็พี่แก้วเนี่ยต้องตื่นแต่เช้านะคะ เพื่อมาทำนะ ก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์ให้พี่แก้วนะคะ ฝากกดไลค์ให้หน่อยเนอะคือถ้าเสียงแปลกๆไปนี่ไม่ต้องสงสัยนะคือตื่นขึ้นมาก็คืออยู่ที่หน้าคอมเลยนะทุกคน เดี๋ยววันนี้เรามาสุ่มกันดีกว่านะคะ ซึ่งกิจกรรมนี้นะคะเขาให้เลือกรางวัลพิเศษนะคะ ได้1รางวัลนะคะ ซึ่งพี่แก้วดูแล้วคือน่าจะเลือก กระทะดีกว่าเผื่อเอาไว้ถือคู่กันนะคะผมคือคิดไว้แล้วว่าต้องได้แน่นอนนะคะงั้นเดี๋ยวเราเลือกกระทะไว้เลยดีกว่าโอเค อันนี้รางวัลพิเศษก็ยืนยันไปเลยครับ โอเคครับผมในตู้นะคะก็จะมี8หมุน8ทีการันตีนะคะ8ทีคือหมดตู้หรือเปล่าไม่รู้นะคะก็ตอนนี้พี่แก้วมีเพชรอยู่ 2,484 นะคะไม่รู้ว่าจะพอหรือเปล่าเดี๋ยวเราไปหมุนกันที่9เพชรแรกเลยดีกว่า ก็ขอให้การตื่นเช้ามาสุ่มนี่มันช่วยให้เราได้ก่อนเหมาตู้ละกันเนาะทุกคน ไปเลยครับ น้ำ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 เยี่ยม น่ากลัวมาแบบนี้น่ากลัวจังเลยอ่ะไปเลยครับ49น้ำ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 ป๊ะ โอ้ยรัวครับอย่าเลี้ยงนะลูกนะไป ตัด ตัดตัดตัดตาเยี่ยม เหมาปะวะเหมาปะวะทุกคนงำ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 เรียบร้อยคือเลือกออกไม่ได้ด้วยนะปกติตู้มันเลือกออกได้ใช่ปะไป อันนี้มันเลือกไม่ได้ทุกคน โอ้ยเรียบร้อยดิ499แล้วนะเฟ้ย เฮ้ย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  โอ้โหพระเจ้า599อ่ะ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 เรียบร้อย สุ่ม8ทีการันตีเหมาตู้ครับผมเย้ <laughs> การันตีเหมาตู้ <laughs> โอเคครับผม เราก็ได้รับกระทะด้วยเนาะโอเคพี่แก้วหมดไปเฮ้ยเมื่อกี้พี่มีเท่าไหร่นะ 2,480 ปะมันเหลือ80เพชรอะน่าจะหมดประมาณ 2,400 เพชรนะโดยประมาณนะครับผมเอาจากคร่าวๆเนาะน่าจะ 2,400 เพชรเดี๋ยวเราไปลองสวมใส่กันที่หน้าล็อบบี้ดีกว่านะจ๊ะที่รักจ๋า โอเค มันจะอยู่ในแพ็กเกจแกดูการเปิดตัวเขาแก อลังการงานสร้างเบอร์แรงมากเลยครับผมป้า โอเคเราลองไปสวมใส่กันดีกว่าครับ อ่ะเดี๋ยวผู้ชายช่างมันเถอะเล่นก็ไม่เล่นโอ้โห คือแบบว่า วิหกเหิน ทะเลินบังกร อะไรคือวิหกเหินทะเลินบังกร <laughs> เดี๋ยวขอเอาหน้าออกให้ดูชัดๆนะ เฮ้ยแต่หน้าสวยหน้าสวยจริงถ้าตาไม่แดงนะคือหน้าสวยหน้าสวยนะคะก็นี่เลยครับผมพี่แก้วหมดไปประมาณน่าจะ 2,400 เพชรนะคะก็ถ้าใครสุ่มแล้วนะคะก็หมดน้อยกว่านี้ก็ลองบอกพี่แก้วดูนะคะลองขิงกันดูนะคะแต่ว่า ไม่น่านะเพราะว่าเขาบอกว่าการันตีก็น่าจะเหมาตู้การันตีนะทุกคน <laughs> ใครชื่นชอบคลิปนี้นะคะฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดแชร์ให้พี่แก้วด้วยนะคะก็ถือว่าให้เป็นการตื่นเช้ามาทำคลิปแล้วกันนะคะก็วันนี้ขอตัวไปนอนต่อก่อนนะครับแล้วเจอกันครับบ๊ายบาย
On a show, she's acting like a pro. Oh, baby, let's go.